ครับ สวัสดีครับ ผมภาคจริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงาน v c a r e ทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ 37 นะครับ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 กันยายน 2557 นะครับ เรามาดูในหัวข้อ Marketing ก่อนรับผิดชอบโดยน้องนุ่นนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ มี หัวข้อที่น้องนุ่นได้ดำเนินการนะครับ ทั้งสิ้น 7 หัวข้อแล้วกัน แล้วก็มีบางส่วนที่ได้เข้าไปช่วยเหลือ ช่วยงานนะครับ ในส่วนของตัวอ้นนะครับ ในส่วนของคาสิโนคลับนะครับ หัวข้อที่1นะครับคือ Weekly Report นะครับ G Club และ Smoker นะครับ หัวข้อที่ 2 เป็น Daily Report นะครับ PCC หัวข้อที่ 3 เป็นแท็กข้อมูลของ Agent นะครับ หัวข้อที่ 4 เป็นการวิเคราะห์ TSR นะครับ หัวข้อที่ 5 นะครับ เพิ่มเพื่อนใน Facebook ของ MIB นะครับ หัวข้อที่ 6 นะครับ เช็คของแม่พี่ก๊อฟนะครับ ได้เข้าเรียบร้อยแล้ว โทรแจ้งคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะครับ หัวข้อที่ 7 นะครับ เป็นการ เช็คของคุณทิกรเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 2 ฉบับ หัวข้อที่ 8 นะครับ คือการ แจ้งนะครับในเรื่องของสินตัวทรัพย์นะครับ ให้กับพี่อิน ทราบนะครับ 1 ตัวนะครับ แต่พี่อินยังไม่สนใจเนื่องจากว่าติดจำนองพี่อินต้องการเป็นขายฝากนะครับ นี่คือในส่วนของน้องนุ่นนะครับ ใน ต่อไปนะครับเป็นส่วนของสินทรัพย์และหนี้สินนะครับ ก็มาดูในส่วนของการบริหารหนี้สินก่อนนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มี ลูกหนี้ทั้งหมดนะครับได้มีการโอนเรียบร้อยหมดแล้ว ยกเว้นในเคสของคุณบุปผานะครับ ที่ตอนนี้ยังค้างเราอยู่ที่ 2 เดือนนะครับ โดยแจ้งกับทางพี่หนึ่งไปแล้วนะครับ ว่าจะโอนเดือนหน้านะครับ รวบ 2 เดือนเลยนะครับ คือเดือน กันยานะครับ กับเดือนตุลา 2 เดือนพร้อมกันเลยนะครับ นี่คือในส่วนของตัวการบริหารหนี้สินนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูในส่วนของสินทรัพย์นะครับ รับผิดชอบโดยน้องต้านะครับ ในวีคนี้นะครับมีสายทั้งสิ้น 60 รับเคสได้ 23 นะครับ เป็น P9F 14 นะครับ เอกสารครบประจำสัปดาห์ 13 นะครับ แล้วก็มีการเจรจา 2ตอนนี้ 3 เคสด้วยกันนะครับ พี่ 1 ประเมินนะครับ พี่ 1 ประเมินนะครับ พี่ 1 ประเมินทั้งสิ้น พี่ต้าส่งเคสมาทั้งหมด 9 เคสที่เป็น P นะครับ เป็นงานค้างจากวีคที่ 36 2 นะครับ รวมมีงานทั้งสิ้น 11 งาน พี่ 1 ประเมินทั้งหมด 11 งานเลยครับ ไม่มีงานค้างนะครับ เป็นประเมิน เอกสารครบเนี่ย 4 ประเมินด่วน 7 นะครับ ผ่าน 7 แล้วก็ไม่ผ่าน 4 นะครับ เรามาดูงานที่มีการประเมินนะครับ จากวีคที่ 36 มีงานค้างอยู่ 2 งานก็คือ 2169 นะครับ กับ 2171 นะครับ ตัวนี้งานค้างตั้งแต่วีคที่ 36 ประเมินเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเมินในสัปดาห์ที่ 37 นะครับ ก็เป็น 2176 ครับ 2180 2185 2186 นะครับ 2187 นะครับ 2190 2191 นะครับ 2195 แล้วก็ 2196 นะครับ นี่คือเคสที่พี่หนึ่งประเมินครับส่วนผมนะครับ มีการในเคสสัปดาห์นี้มีทั้งหมดผ่านทั้งหมด 7 เคสนะครับ มีการเจรจาไปทั้งสิ้น 3 เคสด้วยกัน ก็คือเคส 2176 2186 แล้วก็ 2187 นะครับ 21 ตัวนี้เป็นเคส 2176 เนี่ยเป็นเคสที่ทางน้องนุ่นนะครับ เป็นเคสที่ทางนุ่นได้นำเสนอกับทาง พี่อินนะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยต้องการเป็นจำนองนะครับ เพราะว่าพอเราขยับไปเป็นจะเพิ่มวงเงินให้กับลูกค้าเป็นขายฝากเนี่ยลูกค้าก็ บอกว่าต้องการเงินเท่านี้ แล้วก็ต้องการเป็นสัญญาจำนองนะครับ ส่วนตัวของ ที่ดินนะครับ 2186 นะครับ ที่ดินของคุณอัครพลเนี่ยเป็นที่ดินถมแล้ว แต่ เราได้เจรจาแล้วลูกค้าต้องการเป็น ขายฝากก็ได้จำนองก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเป็น โบรกเกอร์นายหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยเขายังขอ ไปคุยเงื่อนไขกับทางลูกค้าดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นในตัว 2187 นะครับ คุณพิมพ์สิรินะครับ ตัวนี้ อยู่ตรงสมุทรสาครนะครับ ราคาประเมินผ่านนะครับ แต่วงเงินสินเชื่อขอ 3 ล้านเนี่ยสูงเกินไปนะครับ ก็เลยลองเจรจากับลูกค้า ลูกค้าบอกว่าเขาต้องการเงินเท่านี้จริง ๆ นะครับ ต้องการเงินตัวเลขเท่านี้นะครับ นี่คือในเคสที่ มีการเจรจาทั้งสิ้น 3 เคสด้วยกันนะครับ ก็คือ 2176 ครับ 2186 แล้วก็ 2187 ครับ นี่คือในส่วนของหน่วยงาน v c a r e ขอจบรายงาน weekly report เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ